วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตำบลปป่งนกอำเภอเทศสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้พีแันโฟทีแล้วประสบผลสําเร็จนามสโลแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่แนะนําตัวกับท่านผู้ชมด้ครับผมชื่อนายสุพลผาสุข พี่ปลูกมันเป็นอาชีพเลยครับผมพันอะไรมันสํามะลงเจ็ดตองครับผมเมื่อก่อนเนี้ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับห้าตันครับเต็มที่แล้วครับสมัยก่อนเนี้ยนะห้าตันใช้ปุ๋ยเยอะไหมเยอะครับเฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับไร่ละลูกครับเฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับในพื้นที่30ไร่ของพี่เนี่ยพี่เห็นโฆษณาโฟทีจากโทรศัพท์ก็เลยสั่งซื้อมาใช้ครับผมนะครับมาลอง30ไร่เลยไหมครับลองแค่สาไร่ครับ ห้าไล่พี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับก็ช้อนเองครับเอาช้อนเนี้ยนะครับตักผสมต่อน้ํา20ลิตรฉีดเลยนะครับครับผมแล้วก่อนปลูกพี่มีการบํารุงท่อนพันธุ์ยังไงไหมครับเอาตัวนี้เราแช่ครับกัโฟทีครับก็คือเอาโฟทีแช่ครับผสมน้าครับผมเอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลยครับแช่นานไหมครับพี่ ประมาณ10นาทีอ๋อ <Wow. S 2> ประมาณ10นาทีแล้วก็เอาไปปลูกตามปกติครับผมหลังจากฉีดไปแล้วกี่วันมันถึงดูว่ามันแตกต่างอะแค่นาทีเดียวครับที่ผมสังเกตที่เห็นนะครับครับผมฉีดแล้วคอยหลังหันกลับมานี้คนละเรื่องเลยเหรอครับมันเป็นยังไงฮะอาการใบมันยังไงอาการมันจะใบมันจะเขียวแล้วก็ใบมันจะออก เงาเงากับสวยแผดดูสมบูรณ์ครับผมแล้วพอพี่เอาโฟทีมาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับไม่ใช่ครับใช้กับตัวนี้ใช้แค่คู่นี้เองนะครับเห็นทราบว่าแปลงทดลองห้าไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุดมันก่อนที่จะครบอายุใช่ไหมครับครับผมเพราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพี่กลัวมันเน่ากลัวเน่าเพราะว่าปีที่ผ่านมาอันนี้ฝนมันเยอะครับกลัวว่าเน่าก็เลยขุด อ๋อ oh. ตอนนั้นอายุกี่เดือนหนึ่งขุดหกเ,เดือนนี่ครับหกเดือนแล้วขุดมาได้น้าหนักเท่าไหร่ครับที่ขุดปลยแรกอ่ะได้แค่สิบเจ็ดตันห้า <laughs> ไล่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะแปดสิบสี่ตันครับแปดสิบสี่ตันครับ wow. หัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับใหญ่กว่าเดิมครับแล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไรครับ29กับ30ค่ขุดมิมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหมไม่มีครับคนเน่าก็มีเหรอครับเอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีก20กว่าไร่ที่ไม่ฉีดล่ะครับโค้งจะเน่าครับโคจะเปื่อยไปเลยโอ้โหน่าเสียดายเนาะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับอยากให้ชาวไร่ใช้พุทีถ้าถ้ามัน ถ้าฉีดแล้วมันมันจะไม่เน่าโคนก็จะไม่เน่าก่อนผมยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ดีผมไปฉีดทีแรกภายใน,นหนึ่งนาทีมันผมจะเปลี่ยนหมดเลยเขามาดูมันผมเต็มไม่รู้เขาว่าเอาปุ๋ยอะไรไปฉีดผมบอกว่าโพธีอยากได้แบบผมก็สั่งโพธีมาฉีดรายได้เพิ่มขึ้นไหมครับเพิ่มครับมีความสุขเพิ่มขึ้นไหมครับมีครับ นะครับครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขุดก่อนครบกําหนดด้วยเพื่อหน,นีหนีปัญหาหัวเน่านะครับยังได้ผลผลิตมากขนาดน,นี้ถ้าปลูกมันแล้วไม่มีปัญหาอื่นเลยจนครบอายุผมว่าน่าจะได้เกินกว่านี้ไหมครับครับโอเคครับวันนี้ทีมงานโฟรทีขออนุญ,ญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ